รักษาได้หรือยังล่ะจ๊ะหญิงเจ็บไม่ไหวแล้วเนี่ย
กระหม่อม ขอขึ้นไปนั่งตรงนี้นะพระเจ้าค่ะ
จะทำอะไรก็ทำเถอะจ้า เจ็บจนจะขาดใจอยู่แล้วเนี่ย
องค์หญิง คือว่าการที่จะเป็นหมอที่ดีเนี่ยมันต้องรู้อาการคนไข้ซะก่อนต้องถามให้ละเอียดกระหม่อมอยากจะถามองค์หญิงว่าไอ้ที่องค์หญิงร้องว่าโอ๊ยปวดปวดปวดเนี่ยมันปวดแบบว่าจี๊ดเลยหรือว่าปวดแบบตุ๊บๆจ๊ะ
โอ๊ย มันปวดทั้งจีทั้งตุ๊บเลยจ้า
โอ้โห นี่ถ้าปวดแบบทั้งจี๊ดทั้งตุ๊บนี่รักษาธรรมดาคงไม่ได้แล้ว
จะทำยังไงล่ะจ้า
แบบนี้เห็นทีว่ามันคงจะต้องใช้ฉีดแล้วล่ะ
ต้องฉีดยาเหรอจ้าหมอ
ใช่เลย
แล้วถ้าจะฉีดยาเนี่ยเข็มของหมอสะอาดหรือเปล่าอะจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เนี่ยเข็มน่ะเขาแพ็คเอาไว้เป็นถุงๆพอใช้เสร็จเขาก็ทิ้งเลยล่ะจ้ะ
ไม่เอาอะแบบนั้นก็ปลอดภัยไม่พอเอาแบบนี้ได้ไหมจ๊ะพ่อหมอก่อนจะฉีดเนี่ยเอาเข็มพ่อหมอไปลวกน้ำร้อนก่อนได้ไหมจ๊ะ
องค์หญิง มันสะอาดอยู่แล้วมันไม่ต้องถึงขั้นไปลวกหรอก
ก็กลัวจ้ะ
เดี๋ยวมันจะทำงานลำบากนะ
เข็มมาเหรอจ๊ะ
ใช่
อ๋อ
มันร้อนหมอก็จับไม่ถนัดไง
ยังไงก็ได้จ้ะรักษาเธอเองเจ็บแล้วเนี่ย
เดี๋ยวขวัญชัยเนี่ยจะทำให้เต็มที่เลย
จ้ะ
รับรองว่าองค์หญิงต้องหายแน่ ขอเดชะพระคุณท่านหลวงตา บัดนี้ขวัญชัย จะขอใช้คาถาบุญบารมีของหลวงตา มารักษาองค์หญิงเพชราในครั้งนี้ ขวัญชัยไม่รู้เรื่องการแพทย์เลย แต่ถ้าขวัญชัยมีบุญที่จะได้องค์หญิงเพชราเป็นคู่ครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้สำลิดผลด้วยเถิดสาธุ
รักษาหรือยังจ้าต้องทำยังไงบ้างล่ะพ่อหมอ
องค์หญิงนั่งนิ่งๆเดี๋ยวกระหม่อมรักษาเอง
นั่งเฉยๆใช่ไหมจ๊ะ
โอเพชรเอ๋ยเพชราการที่เป็นหมอรักษา ไม่เคยมียาเลยสักสิ่ง ทั้งยาหมอ ยาหมู พี่ไม่ เคยรู้เคยเรียน มา อวดตน ว่า เป็นเซียน พอรักมันเวียน เข้าสิง
หมอยังไงเนี่ย
ต้องกลายเป็นหมอ แอบอ้าง เพราะอยากได้นาง แอบอิง องค์หญิงนั่งนิ่งๆเดี๋ยวกระหม่อมรักษาเองพระเจ้าค่ะ
เจ็บไม่ไหวแล้ว พ่อหมอคะ หมอคะ
หมอใจจะวาย
หมอเป็นอะไรอ่ะ
มันหวานไปอ่ะ
โอ้ ก็ใจหมอรักษาไง
อย่างนี้ก็รักษาเต็มที่เลย
หมอ คะ หมอคะ โปรดช่วยรักษาหญิง หน่อยช่วยหยิบเอาพิษ ของงู ไปหน่อยเพราะมันปวดน้อย ปวดยิ่ง
แม่ปวดต้องแก้ม ใช่ไหม หมอจะได้ใช้ มือคลำ
หมอเดี๋ยว ทำไมมือแปลกๆล่ะ
เอาก็การรักษามันก็ต้องมีจับนู่นหยิบนี่มันก็ถูกต้องแล้วนะพระเจ้าค่ะ
อ๋อจะจับแก้มใช่ไหมจ๊ะ
จับแก้มอะไรแบบนี้ไง
ได้จ้ะ
ได้ไหม
ได้จ้ะ ยิ่งทนไม่ไหวใจวาบวาบพอพิษมันลาม มันวิ่ง
แม่ปวดต้องแก้ม ใช่ไหม
ตรงนี้และใช่ พ่อหมอ
งั้นจงนั่งเบียง เอียงคอ จงเชื่อหมอ นั่งนิ่งๆรักษาอย่างอื่นเห็นทีไม่ถูก ต้องเอา จมูกเข้าไปใส่
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
พ่อหมอทำอะไรจ๊ะ
ก็จะรักษาไง
หมอ มา จูบฉัน ทำไม
งั้นปล่อยให้ตายนะแม่หญิงไม่รักษาแล้ว คนไข้ดื้อ
เดี๋ยวเจ๊
ไม่ต้องเลย
หมอ
ไม่ต้องมา
หมออย่าขี้งอนนักเลยนะ
อย่ามาจับหมอ
หมอจ๋าโอ้ยคุยกันนะ หมอ
ก็แล้วหมอจะไปรักษายังไงนู้นคนไข้ดื้อ
ก็มันตกใจอะจ้าไม่เคยเจอการรักษาแบบนี้พอหมอรักษาต่อเถอะนะ
แล้วจะขัดใจหมอไหมล่ะ
จะอยู่เฉยๆเลยจ้า
พูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวจะอยู่เฉยๆเลยจ้า
เข้าล็อกเข้าล็อก ห้ามขัดใจนะ
รักษาเถอะเร็ว
ไม่พี่จู เถิดเพชรลา นี่แหละมันคือยา ถอนพิษ
เลยยอมหมอ หน่อย
งั้นจูบอีกนิด โอ้ยมันจูบไม่ถนัดแล้วมันติดไม้อ่ะ ที่หลังใช้ไม้ลอยนะ
มันหายเหมือนปริด เอาไปทิ้ง จมูกของหมอ มันช่างวิเศษ เราจูบเขา เด็ด จริงๆ
โอ้พระคุณท่านหลวงตาช่วยขวัญชัยด้วยเถิด
โอ้ ย
สาธุเพียง
หายแล้วจ้า
หายจริงๆเหรอพระเจ้าค่ะ
หายแล้วจ้า
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อเสด็จพ่อเพคะ
เพชรลา